สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง bavinci วันนี้เราก็อยู่กับเกมที่ดัดแปลงมาจากวรรณกรรมจีนชื่อดังของกิมหยงกระบี่เย้ยยุทธจักร 3 ใช่แล้วใช่แล้วกระบี่เย้ยยุทธจักร 3 เป็นวรรณกรรมจีนระดับตำนาน และตอนนี้ได้เข้ามาสู่ในรูปแบบของเกม ซึ่งเป็นระบบ cross-platform เลยในทั้งมือถือและ PC เลย และเป็นเกมที่ทุกคนลอยคอรอคอยอะปะที่โดดเด่นที่สุดเลยของเกมนี้ก็คืออาชีพแต่ละอาชีพแบ่งเป็นธาตุและแต่ละธาตุครับจะแบ่งเป็นสำนักอีกทีหนึ่ง ซึ่งแต่ละสำนักนั้นถ้าเราเคยอ่านกระบี่เย้ยยุทธจักรผ่านตามาบ้างก็จะคุ้นเคยกันดี เกมนี้ภาพสวยครับ ระบบเยอะเข้าใจง่าย แต่เพื่อความจุใจและสนุกมากขึ้น แนะนำให้เล่นแบบ PC นะครับ ใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มพลังรบเพื่อให้ตัวละครของเราเก่งขึ้น และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปครับปิ้วอย่างแรกเลเวลตัวละครครับทำให้พลังพื้นฐานของตัวละครนั้นเก่งขึ้น อีกทั้งเมื่อเลเวลมากขึ้นครับยังปลดฟังก์ชันต่างๆทำให้ค่า status เราสูงขึ้นอีกด้วย หลักการคือเข้าร่วมกิจกรรมประจำวันครับหรือสิ่งที่ต้องทำในต่อวันเพื่อดัน EXP ให้สูงที่สุดอันเนี้ยทุกคนแล้วก็คือต้องทำกิจกรรมนะเนี่ยผมทำเหลือแค่ 3 อันแล้วแล้วก็ทำกิจกรรมตรงนี้นะ ดูได้จากปฏิทินด้วยมีกิจกรรมอะไรบ้าง ให้กดคลิกไปที่ตัวกิจกรรมนะเนี่ยกดคลิกไปเลยปึ้งมันก็จะมีบอกเห็นไหมอันนี้ได้ให้ EXP ครับเราก็คือเน้นทำ EXP เป็นหลัก หรือถ้าใครอยากดูแบบละเอียดอะผมทำคลิปมาให้แล้วนะครับปิ้งนี่ตามนี้ได้เลยไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ ไปต่ออย่างที่ 2 อุปกรณ์ครับจะมีหลายระดับครับ ไม่ว่าจะเป็นสีทอง สีม่วง สีฟ้าและสีเทา ซึ่งระดับสีทองครับก็จะได้ค่า status สูงสุด อีกทั้งอุปกรณ์แต่ละอันยังแบ่งเป็นระดับครับแล้วก็เลเวลอีกด้วยพูดง่ายเลยยิ่งเป็นอุปกรณ์สีทองระดับสูงก็ได้ค่า status มากขึ้น นอกจากนี้เราสามารถตีบวกอุปกรณ์เพื่อเพิ่มค่าพลังรบได้อีกด้วย กดอัตโนมัติไปเลยจ้าซึ่งโบนัสการตีบวกเราสามารถดูได้จากตรงนี้ได้เลยครับ จะเห็นได้ว่ายิ่งเราตีบวกค่าอุปกรณ์ครับครบ 10 ชิ้นก็จะได้ค่า status มากขึ้น เช่นอันนี้ครับถ้าเราต้องการ status มากขึ้นเราต้องตีบวกให้ถึงระดับ 30 10 ชิ้น ตอนนี้ก็คือไล่ไปเลยครับขาดแค่ไม่กี่อันเท่านั้นเอง อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มค่า status ได้ก็คือการฝังหิน โดยอุปกรณ์แต่ละอันครับเราสามารถฝังหินเข้าไปได้หรือคือฝังหินวิญญาณ ซึ่งหินวิญญาณแต่ละอันครับก็จะได้ค่า status ที่ต่างกันด้วย ใส่ไปแล้วก็ได้พลังรบมาเลยแหละ นอกจากนี้ครับอุปกรณ์แต่ละอันยังมี op เสริมด้วย ซึ่งตรงนี้ครับเราสามารถขัดเกลาได้ ขัดเกลาก็คือการย้าย option ครับไปให้ option เก่ากดไปเลยจ้า อย่าลืมมาขัดเกลากันด้วยนะครับ ไปต่อ ทุกคนแล้วมันมีวิธีการหาเขาเรียกว่าอะไรนะ อุปกรณ์สีทองด้วยนะ อย่างแรกเลยคือแผงลอย มันก็จะมีส่งเศษต่างๆนะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์สีทองมาให้ อีกอันนึงวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับสายฟรีนะ ไปที่กิลกดที่เข้าสู่ดินแดนก็ได้ มันจะมี buff คุณผู้ชม buff คุยกับตัวไหนก็ได้นะ ร้านค้าอุปกรณ์หรือนี่ก็ได้ ร้านค้าเครื่องประดับอ่ะสมมติเราคุย ปึ้ง ได้รับเคล็ดลับการตี พอกดได้รับแล้วใช่ปะตัวละครเราอ่ะ มันจะมีออร่าเหมือนเห็นปะดอกไม้อยู่รอบๆเว้ย มันหมายความว่าเราจะมีโอกาสตีติดง่ายขึ้น นี่เคล็ดลับนะจ๊ะ หรือจะคุยกับตรงนี้ก็ได้ กดตรงนี้ได้เลย ร้านค้าเกาะกดป้องกันนี่ เสร็จแล้วกดอัตโนมัติรึมโอเค เกลือหมด จบ เจ๊ง แต่นั่นแหละ นี่คือวิธีการที่เขาได้อุปกรณ์สีทองกันมาทุกคน อย่างน้อยถ้าไม่ได้สีทองมันอาจจะได้ เนี่ยได้สีม่วงมาเห็นปะ47 เยอะกว่าเดิม ขัดไปเลยครับขับไปเล ยเนี่ยเรียบร้อยปึ้งเห็นไหม status เพิ่มขึ้นแล้วแบบชิลๆอย่างน้อยระดับเลเวลของอาวุธและอุปกรณ์เนี่ยก็สูงขึ้น มันยังมีกิจกรรมกิลด้วยคุณผู้ชมมันได้ EXP ใช่ปะทำให้ status เราแบบเลเวลเราเร็วขึ้น ดังนั้นมีกิลนะครับดีนะครับในการเพิ่มพลังรบกับเรานะครับผม skill การอัพ skill ครับสามารถเพิ่มค่าพลังรบให้กับเราได้ด้วยไม่ว่าจะเป็น Active หรือ Passive ก็ตาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเลือกอัพดีๆครับให้เหมาะสมไม่ได้ทุก skill จะดีเสมอไป อย่างนี้ครับผมอัพแค่3 skill ครับที่เป็น Active ยกเว้น skill ที่3 skill เดียว แล้วไปเฉลี่ยอัพค่า Passive ดีกว่า เพื่อทำให้ตัวละครเก่งขึ้น นอกจากหน้า skill แล้วก็จะมีตำราลับครับ โดยตำราลับอันนี้ครับจะใช้ลูกแก้วสีม่วง โดยลูกแก้วม่วงตรงนี้สามารถซื้อได้จากร้านค้าทอง เราสามารถกดเข้าไปซื้อได้เลยครับ เมื่อได้ลูกแก้วม่วงมาแล้วสามารถอัพค่า status ได้ ซึ่งเราสามารถดูได้ครับว่าตำราลับอันไหนให้ status แบบไหน อย่างอันนี้ครับจะให้ค่าต้านทานโจมตี critical กายและฟื้นฟู HP แต่ถ้าเป็นสีเขียวอันนี้ครับจะให้โจมตีโดนเป้า ว่องไวแล้วก็หลบหลีกซึ่งเราสามารถเปลี่ยนคัมภีร์ได้ด้วยครับ กดที่หอคัมภีร์จะมีคัมภีร์ต่างๆให้เลือกมากมายเลยครับ สามารถซื้อได้จากร้านค้า พอเลือกคัมภีร์ที่ต้องการได้แล้วครับก็สามารถอัพตำราได้เลยค่า status เพิ่มขึ้นและพลังรบเพิ่มขึ้นด้วย นอกจากนี้ครับแต่ละคัมภีร์เราสามารถอัพ skill ได้ด้วยใช้คัมภีร์ตรงนี้ครับ โดยเราสามารถหาได้จากตามนี้ได้เลย ส่วนต่อไปเป็นส่วนของวิชา มีวิชาต่างๆ ให้เลือกมากมายเลยครับ ซึ่งเราสามารถดูได้ครับว่าวิชาแต่ละอันครับ หาได้จากไหน อย่างอันนี้ครับ หาได้จากผู้นำสามภพ ร้านค้าหายาก คัมภีร์เคล็ดวิชา ถ้าไหนมีอยู่แล้วสามารถเรียนรู้ได้เลย ต่อไปครับรากฐานกระดูกจะแบ่งเป็นสีแดง สีเขียว แล้วก็สีฟ้าครับ แต่ละสีครับก็จะให้ค่า status ที่ต่างกัน เราสามารถฝึกฝนค่าพลังต่างๆฐานกระดูกครับได้จากการใช้ผงสีม่วงแบบนี้ เข้าไปซื้อในร้านค้าทองได้เลย ซื้อมาเลยจ้า ซื้อมาแล้วก็สามารถอัพเลเวลได้เลยครับ เมื่ออัพเสร็จแล้วเราจะได้แต้มสีทองมา โดยแต้มตรงนี้ครับเราสามารถเอามาใช้อัพเลเวลได้ด้วย ซึ่งถ้าเราจะอัพ skill ทางด้านล่างครับ เราต้องอัพ skill ทางด้านบนก่อน กดอัพไปได้เลยจ้า คนส่วนใหญ่ครับพอเลเวล40 ครับจะเริ่มใช้ทองครับกับรากฐานกระดูกพอให้ค่าพลังรบเยอะครับแง่นๆในส่วนต่อไปคู่หู โดยคู่หูครับมีหลายเกรดเลยตั้งแต่สีเทา สีเขียว ฟ้า สีม่วง สีแดง และสีทอง แต่ละตัวละครก็จะมีคุณสมบัติและ skill ที่แตกต่างกัน โดยค่าพลังรบครับจะได้จากการที่เลเวลของคู่หูของเราสูงขึ้น และจำนวนทัพคู่หูที่อยู่ในทีม จะเห็นว่ามีค่าพลังมาให้ด้วยครับ โดยถ้าเรามีคู่หูที่แตกต่างกันเยอะพอสมควร เราสามารถเปิดค่าความผูกพันได้ครับ ซึ่งความผูกพันที่แตกต่างกันครับ ให้ค่า status ที่แตกต่างกันด้วย ซึ่งสามารถเพิ่มค่าพลังรบให้กับตัวละครหลักของเรานั่นเอง ดังนั้นอย่าลืมมาสุ่มมาดูแลคู่หูของเราด้วยนะครับ ในส่วนต่อไปสัตว์ขี่ครับจะให้ค่า status ต่างๆมาด้วย ยิ่งเลเวลสัตว์ขี่มากขึ้นค่า status สูงขึ้น โดยสัตว์ขี่จะมีหลายอันเลยครับ โดยค่า status ของเราจะสูงขึ้นถ้าจำนวนสัตว์ขี่เราเพิ่มขึ้นด้วย ดังนั้นคนที่มีสัตว์ขี่เยอะจะได้เปรียบมากครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีแค่ 2 ตัวเอง ถ้าผมต้องการหาเพิ่มต้องไปซื้อที่ร้านค้าครับ หรือว่ามันถึงคราวที่เราจะต้องซื้อสัตว์ขี่แล้วคุณผู้ชมวิอันนี้ลดราคาอยู่ครึ่งหนึ่งพระเจ้า นี่มันตัวอะไรกันคืออีสัตว์ขี่เนี่ยนอกจากความสวยงามอะคุณผู้ชมเนี่ยมันยังมีค่าสถานะด้วยเห็นปะชำนาญโจมตีต้านทานทุกค่าอันอื่นก็มีเหมือนกันนะดูเนี่ยคือยิ่งมีสัตว์ขี่เยอะคือเป็นบ้าได้เลยวิ่งน้องมีดูด HP ด้วยน้องตัวเนี้ยแต่ละตัวละครของสัตว์ขี่มันจะให้ค่า status ที่ต่างกันคุณผู้ชมแล้วก็ผมแนะนำว่าก็ดูก่อนหลายๆอันนอกจากความสวยงามก็ต้องดูว่าค่า status อันไหนอ่ะที่มันเหมาะสมกับอาชีพของเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แค่สวยงามเปล่าๆคุณกิเลนหรอเวอร์มากคุณพี่โอ้โห สวยอ่ะแล้วนี่อะไรอ่ะแรดอันนี้ไม่ได้ด่านะ <laughs> อันนี้คือสัตว์ขี่เหรอครับเนี่ยปลาทองใครมีสตางค์นะครับก็สามารถซื้อได้ที่ร้านค้าพาหนะนะครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะมันไม่แค่สวยนะครับแค่เรามีมันอะค่า status ก็เพิ่มขึ้นแล้วต่อเลยนะครับต่อไปการอัพยศกดที่เมนูครับกดยศตรงนี้เลยจ้าโดยเงื่อนไขการอัพยศครับเราต้องมีค่า BP หรือค่าพลังรบสูงในระดับหนึ่งก่อนอันนี้ผมเกินแล้วครับแต่ผมต้องหาวัตถุดิบที่ต้องการก่อนซึ่งอันนี้ก็คือคำสั่งลูกหงโดยตาตรงนี้ครับเราสามารถหาได้จากหลายที่เลยไม่ว่าจะเป็นซื้อแผงลอยการประมูลการแข่งขันและผู้นำสามภพและอื่นๆโดยถ้าเราทำตามเงื่อนไขได้พลังรบที่ถูกต้องแล้วครับและมีวัตถุดิบที่ต้องการแล้วสามารถอัพยศได้เลยซึ่งเวลาอัพยศครับก็ได้ค่า status มากขึ้นและสุดท้ายครับแดนจิตซึ่งอันนี้ครับจะเหมาะสมสำหรับคนที่มีเงินเติมเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันต้องไปสุ่มการ์ดด้วยโดยเมื่อเราได้การ์ดมาครับเราก็สามารถเพิ่ม status ให้กับตัวละครได้และถ้าใครสนใจครับต้องดูครับว่าแดนจิตแต่ละอันนั้นเราเหมาะสมกับอันไหนโดยแต่ละอันครับก็จะมีค่า status ครับที่ให้มาแตกต่างกันต้องดูครับว่า status ไหนเหมาะกับอาชีพของเราบ้างซึ่งเมื่อเลือกได้แล้วครับเราสามารถปลุกปั้นค่าพลังตรงนี้ครับโดยการไปคุยกับ NPC หรือเยี่ยมผู้เลื่องชื่อ NPC ก็จะมีตามนี้เลยครับเราสามารถไปหา NPC ตามที่ต้องการโดยสิ่งที่เราต้องมอบครับก็คือม้วนเฉิงชินซึ่งเมื่อมอบไปแล้วครับจะเปลี่ยนค่า status แดนจิตของเรานั่นเองตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องเลือกดีๆครับว่าต้องมอบให้คนไหนซึ่งถ้าเพื่อนๆต้องการม้วนเฉิงชินครับเพื่อนๆสามารถมาดูที่ภารกิจรายสัปดาห์ได้เป็นภารกิจแห่งจิตใจนี่ก็คือภารกิจแดนจงแดนจิตนะคุณผู้ชมเราสามารถเข้าร่วมเลยปึ้งไปแล้วครับคือภารกิจมันก็จะง่ายๆคุณผู้ชมแต่แนะนำให้ทำทุกสัปดาห์ใช่ป่ะให้ครบเนาะส่วนใหญ่มันคือวิ่งเดินเดินอะตรวจสอบร่องรอยตรวจสอบอะไรเอ่ยตรวจสอบปึ้งไล่ล่าผู้ร้ายอุ๊ยอันนี้มีสู้นิดหน่อยให้มันดูเป็นกิมมิคเกมจอมยุทธนะดิเดี๋ยวมันจะไม่ตื่นเต้นนะมันจะแบบเดิน quest เฉยๆอะปะนี่ไง ปึ้ม บึ้มรวดเร็วทันใจเรียบร้อยก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานไม่มากก็น้อยนะครับใครกำลังรอคอยอยู่ตอนนี้เกมเปิดแล้วนะครับสามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยล่ะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ